เราจะเอาเฉพาะสูตรที่เดินดีที่เหลืออีกสี่สูตรในในกลุ่มหลักสิบนะ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มเลขเด่นที่เดินดีต่อเนื่องที่ยังไม่ผิดนะ
ครับผม ครับ
ก็เอามาเรียงรวมกัน ซึ่งได้เด่นสี่ตัวเนี้ยจะมาแน่ๆสองตัว
โอ้คักคักครับผม
นั่นน่ะลองฟังดูลองฟังดู
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นเนาะพี่น้องเนาะตะเว้นอัสดงครับผม ก็เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางของเลขของอาจารย์คำฝ่าโคราชเด้อครับผม อาจารย์เพิ่นกะเมตตาให้แนวทางมาทางแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมส่งตัวเลขให้ แอดมินเก่ามาเชียร์เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดว่างหันกะอาจารย์เพิ่นกะ บ่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะหลุดไปแล้วอาจารย์เพิ่นกะ มีสูตรที่ว่า สูตรเด็ดนะพี่น้องเนาะก็คือสูตรใดที่บ่เข้าอาจารย์ก็จิตัดออกแล้วก็เอาสูตรที่เขาเดินดีมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ พิจารณากันครับผมประกบไม้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภ ครับ สำหรับแนวทางอาจารย์คำฝางวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
สวัสดีครับผม
อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์คำฝ่าโคราชเด้อครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์ โอ้อาจารย์งวดว่างหัน หลุด
ครับ
หลุดเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าหาบ่มาเลยอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ ไอตัวที่มันพาผิดน่ะ ผมตัดออกไปเลยสูตรนั้นน่ะ มันทำให้ไปเด่นห้าน่ะ
โอ้
เอาออกไปเลย
ครับ
ทีนี้จากห้าสูตรมันก็จะเหลืออยู่สี่สูตรตัวเด่นนะ หลักสิบน่ะ
ครับ
มันมันจะเหลือตัวเดินดี งวดนี้เนี่ย ผมจะให้เลขเด่น มาแน่ๆสี่ตัวน่ะ
ครับผม ครับ
มามาสองตัวสิบหน่วย
โอ้อย่างนั้นดีเลยอาจารย์
ใช่
เลขเด่น สี่ตัว มา
มาสองตัวเลย
สี่ตัวมาสองตัว
ใช่ครับ
ครับผม
คัดคัดให้เรียบร้อยเลยคัดอย่างดีเลยอะ
ครับ
มาแน่ๆงวดนี้
คืออาจารย์ ปรับสูตรใหม่ สูตรที่ สูตรที่ให้ห้าเมื่อกี้ก็คือตัดออกไปใช่ไหมครับผม
ตัดออกไปแล้วครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็มีศูนย์อยู่
จากที่ ใช่ใช่ตัดออกไปเลยสูตรไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ให้เอามายุ่งแล้ว
ครับ
เราจะเอาเฉพาะสูตรที่เดินดีที่เหลืออีกสี่สูตรในในกลุ่มหลักสิบนะ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มเลขเด่นที่เดินดีต่อเนื่องที่ยังไม่ผิดนะ
ครับผม ครับ
ก็เอามาเรียงรวมกัน ซึ่งได้เด่นสี่ตัวเนี้ย จะมาแน่ๆสองตัว
โอ้ครับครับครับผม
นั่นน่ะลองฟังดูลองฟังดู
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
เอาสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก็
ครับ
มาเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมกับอาจารย์คำฝ่าครับผม เอาเลขบนก่อนนะครับผม
เลขเด่นนะครับ
ครับผมเลขเด่น
บนบนบน บนนะครับ
ครับผม
เลขเด่นสี่ตัวนะครับ
ครับ
สองสาม สี่ แปด
สองสามสี่แปด
ใช่ฮะเด่นสี่ตัวที่บอกว่าจะมาสองตัว ทีนี้ จากสี่ตัวนี้เด่น มากๆสองตัวนะครับคือสี่กับแปดขีดเส้นใต้ไว้เลยสี่กับแปด
ครับ สี่กับแปดครับผม
ใช่ และทีนี้ให้วิ่งตัวเดียวคือแปด ตัวนี้
วิ่งแปดบน
ใช่
ครับผม
ตัวประกบมีอยู่สามชุด
ครับผม
คือแปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
เน้นแปดสี่
เน้นแปดสี่ครับผม
ใช่ ก็อันนี้ชุดแถวนี้เป็นชุดแถวเต็งนะถ้าจะซื้อกลับตัวก็สามารถเอาเป็นตัวรองได้
ครับผม ตัวรองก็คือตัวกลับนะพี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับตัวรองคือตัวกลับ
สองแปด
ตัวแถวนี้คือตัวเต็ง
สามแปดสี่แปด
ใช่ครับ
อันนี้คือรองครับผม ตัวกลับ
ใช่ใช่
เรียกอาจารย์ว่าลายหางครับผม
ทีนี้เลข อ่าทีนี้เลขสามตัวนะครับ
สามตัว
อ่ามี ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
อ่าวงกลมห้าแปดสี่ไว้
ห้าแปดสี่
ตัวเต็ง
หลักร้อยห้าครับผม
ใช่ อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นชุดบนนะบนบนนะครับนะ
ครับผม ครับอาจารย์
ต่อไปเป็นชุดล่างทีนี้
ชุดล่างครับ
ใช่เลขเด่นสี่ตัวเนี่ยจะมาสองตัวเนี่ย
ครับ
คือ เลขศูนย์
ศูนย์
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ดครับผม
อ่าขีดเส้นใต้สองตัวไว้เลขสี่กับเลขเจ็ด
สี่กับเจ็ด
อ่าเด่นมากทีนี้ตัววิ่ง เด่นหลักสิบเลยก็คือเลขเจ็ด
วิ่งเจ็ดหลักสิบ
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวประกบก็คือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับผม
เน้นเจ็ดสี่เลยนะครับ
เน้นเจ็ดสี่ครับ
แถวนี้เป็นแถวเป็นแถวตัวชุดเขาเรียกว่าชุดเต็งเนาะ
ครับผม
ส่วนตัวกลับตัวกลับก็เป็นชุดรองไป
อ๋อครับผม เหมือนเดิม เหมือน
เพราะว่า
ข้างบน
ใช่ใช่เหมือนข้างบนข้างบนเพราะว่าจริงอยู่มันมันเด่นเป็นหลักสิบแต่มันอาจจะกระโดดเป็นหลักหน่วยก็ได้เราไม่รู้
ครับผม
มันมันมันเคยเป็นไงแต่ทีนี้เราก็ให้เน้นไว้ว่ามันมาหลักสิบ ส่วนมากแล้วมันมาหลักสิบก็
ครับผม
ก็เป็นแถว
อ๋อ
ชุดเต็ง
ครับ กะ
อ่า
ประมาณนี้เนาะอาจารย์
ครับ
เลขที่ว่างวดที่แล้วสูตรไม่เข้าก็ตัดทิ้งไป ครับ
ตัดทิ้งไปเลยครับ
ก็จะเหลือ
วันนี้ใช่
ก็จะเหลือเน้นๆให้พี่น้องเลยครับผม อาจารย์ก็จะปรับปรุงสูตรเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม
ครับ
จนว่าอ่าเข้าสองตัวสามตัวแล้วพี่น้องเนาะครับผม
วันวันนี้แน่ๆเลยแหละวันนี้
ครับ
ชัดเจนมาก
ห้าแปดสี่นี่ครับเนาะ
ใช่ครับ
กับ
แปดสี่ข้างบนแปดสี่ข้างล่างเจ็ดสี่นี่ครับ
ครับผม สองตัวก็ฉีกข้างบนแปดสี่ข้างล่างเจ็ดสี่
ครับ ครับ
วิ่งบนแปดครับผม
ครับ
วิ่งล่างเจ็ดครับ นี่คือแนวทาง
ครับผม
อาจารย์คำฝ่าได้ครับผม ครับ อัน สำหรับ เลขโค้งสุดท้ายอาจารย์ยังคงตัวเดิมอยู่ป่ะครับหรือว่า ปรับปรุงอีก
คงคง คงตัวเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ
อ๋อ
ชุดนี้เป็นชุดที่เราคัดมาอย่างดีทั้งหมด
ครับ
คัดเฉพาะสูตรที่เดินดีทั้งหมด
ไปลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขครับ ติด ติดแปดบนครับพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่ข้างบนที่ผมให้สองตัวไว้นะสี่กับแปดมาแน่ๆ
ครับผม
ข้างล่างก็ข้างล่างก็สี่กับเจ็ดก็มาแน่ๆเลขเด่นนะฮะมาแน่นอน
อืม แสดงว่า สี่ก็ เน้นทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะที่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นตัว เป็นตัวประกบ
ใช่ครับใช่ครับมาแรงมาแรงงวดนี้
ครับ มาแรง
จากที่ไม่เคยมาหลายงวดแต่งวดนี้มาแรงมาก
ครับ เอาขอให้มาขอให้เข่าเด้อครับผม
ใช่
อาจารย์ก็มาเป็นสะพานบุญให้
เอฟ ซี F ใช่ เอฟ ซี นำเชียร์จะได้โชคดีกันทุกคนงวดนี้
ครับผม ครับ เอาอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับผม
ที่ให้แนวทางมากกับเก่ามาเชียร์ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับครับผม
ครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม กับเลขอาจารย์เพิ่นกับตามในคลิปนะพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นกับ ถือว่าถ้าสูตรใดที่เดินบ่ดีเพิ่นก็สิตัดออกไปครับผม ก็จะเหลือแต่สูตรเดินดีแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็คือใส่ ทั้งหมดสี่สูตรครับผมเลขออกมาเป็นเลขเด่นสี่ตัวเด้อครับพี่น้อง บนเพิ่นกะเด่นที่ สี่ตัวก็มีสอง สาม สี่ แปดครับผม ตามในคลิปอาจารย์ก็บอกว่า สี่ตัวนี้ก็สิ เด่นออกมาสองตัวจังใดก็ต้องมานะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ดึงออกมาแถวบนอ่าหรือว่าชุดบนก็คือสี่กับแปดได้ครับผมเน้นที่แปดบนนะพี่น้องเนาะหลักสิบครับผม จับคู่ให้เน้นๆได้ครับพี่น้องแปดสี่ ถือว่าเล่นหางเดียวเลยพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นที่หางเดียวครับผม ถ้าจะจับหมดก็จะมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ครับผม อาจารย์เน้นไปที่แปดสี่ได้ครับผม สำหรับสามตัวก็ ห้าแปดสี่ เจ็ดแปดสี่ สี่แปดสี่ เน้นห้าแปดสี่ครับพี่น้องครับ นี่คืออาเลขบนเนาะครับผมทั้งสองตัวสามตัวบน ไปเลขล่างอาจารย์กับมีเลขเด่นสี่ตัวมาสองตัวคือกันครับผม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เน้นที่เจ็ดด้วยครับผมหลักสิบ จับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เน้นเจ็ดสี่ครับผม ครับ นี่คือ อาเลขของอาจารย์คำฝ่าเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง อาจารย์กับปรับปรุงสูตรใหม่เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ก็ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกสิบห้านี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ